สวัสดีคะ่ะพี่น้องคะ่ะสวัสดีคะ่ะทำกับข้าวสร็จตนใบยๆกลับจากทำงานก็มาทานข้าวค่ะข้าวกล้องไก่เจียวบอกเกอรี่ต้มแล้วก็บวกที่ปลูกเองไปเก็บมาต้มคะ่ะพี่น้องและนี่น้ำจิ้มทำน้ำจิ้มเองอร่อยอร่อยคะ่ะจิ้มกับแมคคาริลรมฟันคะ่ะพี่น้องขาแมคเาริลรมฟันป่ามันมันอร่อย ปลาดาบองก็มีหน่อยหนึ่งตักใส่ถ้วยไว้ผักสดแตงโมงก็มีในนี้มีปลาเค็มจากจากร้านญี่ปุ่นคะ่ะพี่น้องขาปลาเค็มมามาทานด้วยกันคะ่ะพี่น้องมาทานด้วยกันนี้แหละอย่างนี้เลยคะ่ะสวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะเจอกันนกนาเนตเรนอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ,คะ,คะ,คะยินดีต้อนรับพี่น้องนะคะทั่วโลกกันเป็นที่รักเลยนะพะเข้าสู่ช่องเขานกนานเนตเรนค่ะพี่น้องขามาค่ะ กลับจากทำงานตอนบ่ายๆทำขบข้าวเชียวไข่นู่นนี่นั่นเสร็จต้มปักเสร็จก็มาทานข้าว,นนวกับพี่น้องขามาทานข้าวกับข้าวนกนาวันนี้เป็นวันพุธกับพี่น้องขาวันพุธตอนบ่ายๆอากาศก็ครึ้มครึ้มมืดมือดอยู่กับพี่น้องขาทานข้าวกันก่อนขนก้าวผมสั้นโมเดลสั้นดีกว่านะคะพี่น้องมาค่ะอเดือดมากกีย่า โอ้เพ to right ื่อนมามาค่ะพี English, ่น้องพี่บ่าววันนี้ก็อยู่บ้านค่ะพี่บ่าวไม่ไปทํางานเดี๋ยวคืนนี้ฟุตบอลเตะเนเธอร์แลนด์กับเมดวีอังกฤษกับยูเคค่ะกับอังกฤษค่ะพี่น้องขาเตะพี่บ่าวเขาเคลยอยู่บ้านก็ไม่มาทานข้าวดอกระตอนกลางวันก็จะทานตอนกลางคืนค่ะ น้ำจิ้มปลาเผ็ดจังเลยพริกปลูกบนระเบียงนั่นแหละค่ะพี่น้องพริกปลูกเองนั่นแหละบวบก็ปลูกเอง กเอออร่อยอร่อยพี่น้องอ<ม>ือชอบปลาเนี้ยจิ้มน้ำจิ้มอร่อยค่ะพี่น้องปลาแมคกคเกรเออล์เอ่อลมฟันเนี่ยอร่อยมากเลยทำได้หลายเมนู กินเป็นเมี่ยงปลาก็อร่อยอร่อยค่ะพี่น้นองืมกับข,ข้าบ้านๆอร่อยค่ะ ปลาดบองคุกข้าวนี่มันอร่อยอร่อยพี่น้องมันหอมน่าทานกินข้าวหมดหม้อเลยปลาดบองคุกข้าวอ่ะอร่อยอร่อยมากค่ะ Ja, nah, mech van nieuw. Een En Rodi op zijn tot de beste dag in deze toer. Ja, dat is sterk voor de dag. Er zit weer leven in Primoz Rodi's. Dat is een fijne constatering. Waarom niet? Hmm. Ze kennen elkaar van Haven tot Fort. Vind ik raar? ดอกไม้สวยมากเลยกับพี่น้องสีม่วงเนี่ยสวยสวยมันสูงอะนะดอกไม้นี้พี่น้องเขานกน,นาเข้าไปห่านหลังบ้านกับพี่น้องขาได้เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งว่าเขียนมาว่าตอนเขานกนาไปนั่งรถไปกับพี่บ่าวคับพี่น้องขาก็เขียนมาคอมเมนต์ว่าเอ,อแม่กับลูกไปไหนกันว่า น่าสงสารจังเลยคนครับอะไรเนาะเขียนมาทําไมเขาไม่รู้กับพี่น้องกะคนเราน่ะต้องทํามาหากินไม่ใช่จะมาแกล้งคนอื่นมาว่าคนอื่นอยู่เออทำมาหากินดีกว่าที่จะมาแกล้งมาว่าคนอื่นคนพวกนี้น่ะไปทุกช่อง ไม่ใช่แต่เฉพาะช่องเขานอกนาดูสิช่องเข้านอกนา,ช,า,นกนาช่องเล็กๆเนี่ยครับพี่น้องขาแต่ช่องใหญ่ๆแล้วจะขนาดไหนบรรทอนจิตใจขนาดไหนว่าโน้้นว่านี้แต่ช่องเราแค่เล็กๆยังจะมีคนมาว่า <c oughs> แม่ลูกลูกแม่ไปไหนกันแหมไปทำมาหากินดูแลตัวเองนะคนที่มาว่าคนอื่นอะ แต่ก็สนุกดีนะพี่น้องค่ประหารแล้วก็สนุกไม่ไม่เป็นไรที่นี่นะคะพี่น้องคนจะอายุเท่าไหร่เป็นแฟนกันผู้หญิงอายุเท่าไหร่ผู้ชายอายุเท่าไหร่ไม่มีใครมาสนใจเรานะถ้าคนเราอยู่กันได้รักกันนะพี่น้องค่ะอะไรรู้ไหมคะวันนี้อ,อวันนี้หลังจากที่ป่วยนะไปวันนี้มีเรื่องเล่าเยอะกับพี่น้อง คนที่อายุ92อ่ะผู้หญิงอ่ะคนที่เป็นแม่น่ะผู้ชายอ่ะคนที่เป็นพ่ออายุ94้านำบ้านเขาแล้วลูกก็อายุ70ก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้ว่าลูกเขามีแฟนอายุ70อ่ะมีแฟนก็บอกลูกเขาไปเที่ยวกันทางตอนใต้ของเนเธอร์แลนด์ก็บอกเขาดีใจจังเลยลูกก็มีแฟนคนอายุ70พี่น้องก็คนเราจะอยู่กันได้ต่อยากทำอะไรก็ทำนะ ถ้าเราทําไม่ทําความเดือดร้อนให้ใครแล้วก็ไม่ทําผิดกฎหมายนะพี่น้องก็เหมือนกับจ้าวองนาน,นั่นแหละ,ะเป็นแฟนกับพี่บ่าวอายุอ่างกันเราไม่ใช่ว่าจะไปไฝ่ฟ้าเอาคนนี้แต่ดวงคนเราอ่ะดวงมันไม่เหมือนกันบางทีคนบางคนก็ดวงได้กับคนอายุมากคนแก่บางทีคนดวงคนเราก็ได้กับผู้ชายอายุน้อยหรือ ผู้ชายได้ผู้หญิงอายุน้อยหรือผู้ชายได้ผู้หญิงอายุมากหรือผู้หญิงได้ผู้ชายอายุน้อยหรือผู้ชาย,ายมากก็แล้วแต่ตามดวงกันไปกันกันกนกบพี่น้องอขาข้าวนอกนาเชื่อว่าส่วนบนไม่รู้ใครนะลิกิตมาให้เราเราอยู่กันได้กับพี่น้องแล้วเห็นไหมคนอายุเจ็ดสิบปีอะ่ะเขายังมีแฟนอะ่ะพี่น้องเขายังมีความสุขมีแฟนเขาไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละมานั่งทานข้าวเมามอยค่ะพี่น้องเมามอยมานั่งทานข้าวก็มาพูดด้วยความคิดถึงสนุกสนานกันนะพี่น้องค่ะไม่เครียดไม่เครียดค่ะพี่น้องนั้นแหละนั้นขาน้าวนอกนา,า็อ่อยออลาไปก่อนกับพี่น้องค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากชอา่องของข้าวนอกนาน,านี้นั้นด้วยนะคะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์แล้วก็กด ติดตามให้เข้านกนาด้วยนะคะพี่น้องขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณกับพี่น้องเจอกันใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ